สบายดียินดีต่อการสูส่เซาคอนเกลเซเนวนะมือนี้เนาะคอนเกวจมะมาสานทีโซนวิธีโหลดเพลงยูยูทูบเนาะโดยไม่ได้ใช้แอปใดๆหากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอนเกียวให้คิดต่อไปเนาะนี่เนาะเมนูหลักของโทรศัพท์แอนดรอยเนาะเนาะ เนา,นาะก่อื่นว่าเข้าไป y ยูทู e เนาะแล้วก็เตดบอลคนหาเพลมเพลงตามที่เขาต้องการเน,นาะสมมติเนาะเพ์มไปเลยคือแล้วแต่เที่เวาต้องการจะรวดเนาะใส่ใจได้แต่มองออกมาแล้วกดเข้าไปเนาะนี่เนาะ แล้วก็กดไปอยู่แนะช่เนาะกดแชร์แช์ไปเดินนะกดที่คัดลอนลิน,นะนะแล้วจะนั่งก็ออกจาก YouTube นะนะี่เนาะแล้วเข้ามา Google เนาะ Google เข้ามาอยู่ Google แล้วพิมพ์คำว่า ยัเนาะคลิกเข้ามา YouTube e p i s o d เนาะ YouTube เนี่ยออกมาเลยเนาะกดเข้าไปทั้งชุดนเนาะ YouTube episode จะค้นหาแล้วเข้าไปเลยเนาะแล้วจะนั้นไปจะเห็นอยู่เท่านี่เนาะทังะทท้งชุดเนาะ YouTube e p i s o d cover เตอร์เ,าเนาะ กดเข้าไปหลังจากนั้นมันจะมีส่งส่งเนาะเอพิซ่ามันจะเป็นเพลงอะไรเอพีซีมันจะเป็นวิดีโอเนาะกดใส่ห่อที่บ้านอยู่เนาะกดข้างไว้ป้าเนาะแล้วมันจะมีบางออกมาเนาะเตทใส่วางเนี่เนาะหลังจากนั้นเตดใส่เจเนาะในตังกุณอันนี้เขาจะเล่นเพลงเอพิซ่าเนาะเป็นเพลงเนาะเขาจะเล่น วิดีโอเอ็นไซต์เไซฮองอเอพซีเนาะเขาจะเิ่มเพลงเอพิซาะกดเข้าไปแล้วมันจะมีเขาก็เข้าไปกดยูนดาวน์โหลดเนาะลังจากนั้นมันจะแสดงการแล้ดาวน์โหลดหนึ่งไฟกับรายละเอียดเนาะสามเลจแล้วเนาะเขาจะมาเบอร์มันจะได้บอก ออาจากนาน,นี้แล้วเนาะแล้วเข้าไปทีเพลงกอเฮาเนาะนี่เนาะได้แล้วเนาะก็คือเพลงเขาโรตีคีอยู่อันยูทู e แล้วนะใส่ใจได้ต่มองโอเคเนาะ จบเพียทานี้เนะาะไอ้ทำผสมเราไปให้ตามไนเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์สังไวน้ำละโปรแก,กแมนในคลิปนานะฟันเกล่ยวชนแนล